หลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวทางด้านแดนผีดิบและดูแล้วก็ไม่น่าจะใช่แนวร่วมของพวกเขาพวกศัตรูค่อยๆพากันเคลื่อนเข้ามาใกล้ฐานเรื่อยๆพวกนั้นก็คงจะยังไม่รู้ว่าหน่วย GRS มีกล้องมองกลางคืนทำให้เห็นทุกอย่างแต่ตอนนี้พวกเขาก็ต้องดูให้มั่นใจก่อนว่าใช่ศัตรูจริงๆก่อนที่จะยิงออกไปถ้าคนที่ถูกยิงเป็นแค่ชาวบ้านทั่วไปพวกเขาก็อาจจะติดคุกได้ แต่ไม่นานระเบิดก็ถูกโยนเข้ามายังฐานและเกือบจะโดนทีที่กำลังวิ่งเอากระสุนไปประจำตำแหน่งทำให้ตอนนี้ทุกคนมั่นใจแล้วว่ากลุ่มคนที่เข้ามาไม่ได้มาดีหลังจากระเบิดลูกแรกดังขึ้นหน่วย GRS พร้อมกับการ์ดของกระทรวงที่อยู่ทางด้านแดนผีดิบก็ได้กระหน่ำยิงเข้าไปใส่ศัตรูทันทีทั้งสองฝ่ายยิงตอบโต้กันเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหว ทางด้านหน่วย GRS ที่ได้วางแผนรับมือเอาไว้อย่างดีจึงทำให้ศัตรูที่เข้ามาถูกยิงตายเพียบพวกนั้นเห็นท่าไม่ดีจึงพากันถอยกลับงานนี้มันไม่ได้บุกง่ายเหมือนกับที่พักของท่านทูต แต่หน่วย GRS ก็มั่นใจว่าไม่ได้มีแค่นี้แน่และต้องคอยเฝ้าระวังกันต่อไป ตอนนี้ดูเหมือนว่ากลุ่มผู้ก่อการร้ายก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวอีกครั้งซึ่งคราวนี้ดูเหมือนจะมีคนเยอะกว่าเดิมมากแจ็คจึงได้รีบวิ่งลงไปส่งวิดีโอที่เขาอัดไว้เพื่อส่งไปให้ภรรยาของเขาก่อนที่เขาจะวิ่งกลับไปประจำจุดหลังจากนั้นไม่นานก็เปิดฉากยิงใส่กันตูมตามและคราวนี้ศัตรูมาพร้อมกับอาวุธหนักขึ้นกว่าเดิมมีทั้งระเบิดทั้ง RPG พวกมันยิงเข้ามาใส่ฐานกันอย่างไม่ยั้งแต่ทางด้านหน่วย GRS ก็ไม่ยอมให้เข้ามาประชิดได้ง่ายๆยิงจัดการกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่พยายามที่จะบุกเข้ามาจนตายเพียบพวกศัตรูพยายามที่จะขนอาวุธหนักลงมาเพิ่มแต่ก็ถูกจัดการได้ซะก่อนทำให้พวกกลุ่มผู้ก่อการร้ายจะต้องพากันถอยกลับอีกรอบตอนนี้ 30 ชีวิตในฐานลับยังคงปลอดภัยดีแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะรอดได้นานอีกเท่าไหร่ถ้ารอบหน้าศัตรูมาพร้อมกับอาวุธหนักกว่าเดิมพวกเขาก็อาจจะต้านเอาไว้ไม่ได้เพราะทุกคนก็ดูเหนื่อยล้ากันเอามากๆ ในขณะเดียวกัน Black Hawk 61 ก็ถูกกลุ่มไอดิสยิงจรวด RPG เข้ามาใส่และครั้งนี้ก็โดนเข้าที่ใบพัดทางด้านท้ายเต็มๆหอเสียการทรงตัวทันทีเสียงรายงานว่าหอแบล็คฮอคถูกยิงและกำลังจะตกทำให้ทุกคนที่ได้ยินต่างลุ้นให้นักบินนำเครื่องลงจอดได้อย่างปลอดภัยแต่ Black Hawk 61 ที่กำลังหมุนวนกลางอากาศก็ไม่สามารถควบคุมได้ในที่สุดก็ร่วงลงกระแทกพื้นอย่างจัง หลังจากฮ61ตกกระแทกพื้นนายพลที่เห็นภาพทุกอย่างก็ได้สั่งให้รีบส่งฮอกู้ภัยเข้าไปค้นหาผู้รอดชีวิตพร้อมก็ให้ส่งทีมเข้าไปวางแนวป้องกันตรงจุดที่ซูเปอร์61ตกนายพลต้องการให้ทีมคอนวอยรีบรับทุกคนและพาทุกคนออกมาให้ได้ก่อนที่คนทั้งเมืองจะมารุมถึงพวกเขา ทางด้านจุดฮอตกตอนนี้ก็มีชาวบ้านจำนวนมากพากันแห่มาตรงจุดนี้หมวด4ของจ่าโอเวอร์แมนก็ยังฝ่ากองกำลังของไอดิสเข้ามายังไม่ถึง ส่วนทหารที่อยู่ในฮอแบ็คฮอค61ที่ตกดูเหมือนว่านักบินทั้งสองคนจะตายทันทีที่เครื่องหล่นกระแทกพื้นเหลือรอดแค่2คนคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัสและอีกคนบาดเจ็บเล็กน้อยคนที่ยังพอลุกไหวเขาก็พยายามยิงทุกคนที่เข้ามาใกล้แต่เนื่องจากเขามีคนเดียวและก็ถูกล้อมเอาไว้ทุกด้านมันก็ทำให้เขาถูกยิงหลายนัดอยู่เหมือนกันถึงมันจะไม่โดนจุดสำคัญแต่มันก็ทำให้เขาเสียเลือดมาและใกล้จะหมดสติโชคดีที่ฮอลิตเติ้ลเบิร์ดสตาร์41อาศัยความเล็กและคล่องตัวลงไปจอดที่จุดตกและรับคนที่กำลังถูกลุมยำออกมาได้แต่เนื่องจากพวกเขาไม่มีเวลามากพอที่จะค้นหาคนรอดชีวิตที่เหลือเพราะคนเจ็บที่พวกเขาช่วยเอาไว้ก็อาจจะไม่รอดไปอีกคนจึงต้องพาออกไปก่อนหนึ่งคน
หลังจากที่เก็บกู้ระเบิดมาได้จากหลายๆที่หน่วยเก็บกู้ระเบิดก็ได้นำมารวบรวมนะครับแล้วก็เอาไปทำลายและระหว่างที่ทำลายเสร็จแล้วกำลังจะกลับฐานพวกเขาก็เจอกับรถคันหนึ่งนะครับที่จอดเสียอยู่และก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นมิตรหรือศัตรูพวกเขากำลังโบกไม้โบกมือขอความช่วยเหลือนะครับทั้ง3จึงได้เข้าไปตรวจสอบและทั้งหมดก็ไม่ได้เป็นศัตรูครับพวกเขาเป็นทหารอเมริกันเหมือนกันและก็ยังได้จับผู้ก่อการร้ายนะครับที่มีค่าหัวมาได้ถึง2คนและระหว่างที่กำลังช่วยกันซ่อมรถลูกน้องของจ่าคนที่รถเสียนะครับก็โดนมือสไนยิงล้มไปที่เหลือจึงได้รีบวิ่งเพื่อที่จะหาที่หลบกันอย่างวุ่นวายและก็ได้ยิงตอบโต้โดยที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกศัตรูมันอยู่ตรงไหน ไอ้พวกผู้ก่อการร้าย2คนนะครับที่ถูกจับตัวมามันก็ได้ใช้จังหวะนี้นะครับหนีไอ้จ่าหัวหน้าหน่วยเขาก็เลยยิงทิ้งครับเพื่อไม่ให้หนีไปได้เพราะไม่ว่าจะจับเป็นหรือจับตายเขาก็ได้ค่าหัวอยู่ดีส่วนลูกน้องของจ่าอีกคนนะครับที่ใช้ปืนกลอยู่บนหลังรถก็โดนสอยร่วงไปอีกคนตอนนี้ทุกคนที่เหลือทั้งหมดก็ได้มาหลบอยู่ใต้เนินดินครับเพื่อไม่ให้ไอ้มือสไนนะครับของศัตรูมันสอยได้จ่าเขาก็เลยเอา sniper Barrett นะครับขึ้นมาเพื่อค้นหาศัตรูและก็เห็นการเคลื่อนไหวที่บ้านจึงได้ยิงใส่แต่ก็พลาดเป้าไปครับแถมยังโดนยิงสวนกลับมาอีกและก็โดนเข้าเต็มๆจ่าเขาไม่รอดครับส่วนลูกน้องของจ่านะครับเมื่อเห็นท่าไม่ดีก็ได้วิทยุไปขอความช่วยเหลือแต่ก็ถูกปฏิเสธนะครับบอกให้ช่วยตัวเองไปก่อนแซบอเขาเลยต้องมาทำหน้าที่เป็นมือสไนแทนโดยมีจ่าเจมส์นะครับเป็นคนชี้เป้าให้เขาได้สอยศัตรูไปได้ถึง2คนครับแต่ก็ยังไม่สามารถเก็บมือสไนได้ลูกกระสุนก็ดันมาหมดซะก่อนจ่าเจมส์เลยบอกให้เอริกนะครับรีบไปหากระสุนมาแต่กระสุนที่เอริกหามาได้ก็ดันมีเลือดติดเต็มไปหมดทำให้ปืนขึ้นลำไม่ได้ใช้เวลาเช็ดถูกันอยู่สักพักหนึ่งนะครับถึงใช้ได้แล้วก็สามารถยิงสอยได้เพิ่มอีก1คน สถานการณ์ยังคงตึงเครียดครับ เพราะยังไม่รู้ว่าไอ้พวกศัตรูมันหมดหรือยัง เพราะถ้าออกไปตอนนี้ก็อาจจะโดนสอยร่วงได้ง่ายๆ และในระหว่างนั้นก็ได้มีศัตรูคนหนึ่งนะครับได้แอบอ้อมมาด้านหลัง เอริกเขาก็เห็นเข้าพอดี แต่คราวนี้เขาไม่ลังเลที่จะยิงเลยครับ และก็สามารถจัดการได้ พวกเขายังคงปักหลักตากแดดตากลมกันอยู่ที่จุดเดิม และก็รอจนถึงเย็นครับ และคงคิดว่าไม่เหลือใครแล้ว จึงได้ออกมาจากพื้นที่และก็กลับค่าย ในขณะที่พวกทหารกำลังพูดคุยกับพวกชาวบ้านอยู่นั้น อยู่ๆ มาริอุสเขาก็โดนมือปืนจากที่ไหนไม่รู้นะครับ ยิงเข้าหัวเต็มๆ เขาไม่รอด อีเลียสเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับ ก็รีบวิ่งไปหยิบสไนคู่ใจของเขา และก็วิ่งเพื่อไปค้นหามือปืนที่สอยเพื่อนทหารของพวกเขานะครับ และฉากนี้ก็จะเป็นการดวลสไนกัน ไอ้ศัตรูนะครับมันยิงพลาด อีเลียสก็เลยสวนกลับเข้าหัวไปเต็มๆครับ ไม่มีรอด ตอนนี้พวกเขาก็ต้องเสียเพื่อนทหารไป1คน และนี่ก็เข้าสู่วันที่ 5 แล้วครับ พวกกลุ่มตาลิบันมันก็ยังไม่ยอม และก็ตามมาจนถึงหมู่บ้าน แต่พวกทหารก็ไม่อยู่ในหมู่บ้านแล้วนะครับ พวกเขาออกมาก่อนที่กลุ่มตาลิบันจะมาถึง อามินเขาเลยขอแยกตัวจากกลุ่มทหารนะครับ เขาจะกลับไปช่วยชาวบ้าน เพราะพวกตาลิบันต้องฆ่าคนในหมู่บ้านหมดแน่ เพราะให้ความช่วยเหลือกับพวกทหารนั่นเอง พวกทหารคิดว่าอามินไปคนเดียวคงไม่รอด เลยตัดสินใจที่จะลงไปช่วยชาวบ้านด้วย พี่ดำแกนะครับให้ลูคัสดูแลเอลซ่าส่วนพวกเขาที่เหลือลงไปช่วยชาวบ้าน พอซาอีฟเข้ามาถึงที่หมู่บ้านนะครับ เขาก็ได้ยิงผู้นำของหมู่บ้านก่อนเลย และก็ตามด้วยชาวบ้าน เพราะพวกชาวบ้านไม่ยอมบอกนะครับว่าเอลซ่าอยู่ไหน ทหารที่มาถึงก็ได้เปิดฉากยิงกับพวกศัตรูนะครับ และก็ช่วยชาวบ้านให้รอดได้มากที่สุด อามินเขาไม่ได้ถูกฝึกมาเหมือนพวกทหารนะครับ ก็เลยโดนซาอีฟจัดการได้โดยง่าย ส่วนทหารทั้ง4นายนะครับที่ลงมาช่วยชาวบ้าน สถานการณ์ตอนนี้ก็ตึงมือมาก เพราะพวกตาลิบันนะครับมันมีเยอะกว่ามากเลยวิกเตอร์เขาก็พลาดนะครับ แล้วก็โดนยิงไปนัดหนึ่ง แต่ก่อนที่เขาจะล้มลงก็ได้ยิงสวนกลับไปก่อน แต่พวกศัตรูมันก็มาเพิ่มเยอะมาก ดีที่ลูคัสปล่อยให้เอลซ่าหลบอยู่คนเดียวไปก่อน และเขาก็ได้ลงมาช่วยได้ทัน เมื่อวิกเตอร์โดนยิงนะครับ พวกทหารก็ต้องถอยกันก่อนแล้วก็พาคนเจ็บหนี อีเลียสเขาก็เลยอาสาที่จะอยู่ต้านพวกตาลิบันให้ แล้วก็ให้ทุกคนหนีไปก่อน อีเลียสเขาก็ได้ล่อพวกตาลิบันนะครับให้ตามไปอีกทาง ทำให้ทหารที่เหลือนะครับสามารถพาคนเจ็บหนีไปได้ เขาก็วิ่งหนี และก็พวกตาลิบันก็ยังตามเขามาเรื่อยๆ และตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่ 6 แล้วครับ อีเลียสเขายังคงวิ่งหนีพวกตาลิบัน เนื่องด้วยความอ่อนล้านะครับที่วิ่งมาทั้งวัน ทำให้พวกกลุ่มตาลิบันนะครับตามเขามาจนทัน อีเลียสเขาพยายามที่จะหนี และก็ยิงตอบโต้ไปด้วย กลุ่มตาลิบันนะครับมันก็มากันเป็นสิบๆคนเลยครับสุดท้ายเขาก็หนีไม่พ้น โดนยิงไปที่ขาล้มลงนะครับ เขาพยายามที่จะลุกขึ้นมาสู้ แต่ก็โดนยิงเข้าไปอีกนัดหนึ่ง เขายังไม่ยอมแพ้ครับ พยายามที่จะคว้าปืนขึ้นมาสู้อีก ถึงแม้เขาจะแทบไม่มีแรงแล้วก็ตาม แต่สุดท้ายเขาก็ไม่รอดครับ เขายอมเสียสละตัวเองเพื่อให้เพื่อนทหารของเขาได้รอด สุดยอดทหารจริงๆ ระหว่างที่หน่วยชาลีกำลังถูกโจมตีเข้าใส่อย่างหนักก็มีทหารจำนวนมากที่ได้รับบาดเจ็บทุกคนได้มองไปที่พิษที่กำลังช่วยปฐมพยาบาลให้กับทหารคนอื่นๆมองด้วยความนับถือถึงความเสียสละที่พิษมีส่วนจ่าโทมัสที่อยู่บนหอก็ได้ตะโกนบอกให้พิษกลับขึ้นหอเพื่อออกจากพื้นที่เพราะตอนนี้ทหารเวียดนามก็กำลังเล็งมาเพื่อที่จะสอยหอที่จริงพิษไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่เขาไม่ได้มีหน้าที่ที่ต้องมาที่นี่ด้วยซ้ำแต่พิษกลับเลือกที่จะไม่กลับขึ้นหอขออยู่ช่วยคนเจ็บต่อด้านล่างหลังจากที่พิษตัดสินใจอยู่ช่วยคนเจ็บต่อหน่วยชาลีก็ยังโดนยิงถล่มเข้ามาใส่ไม่มีหยุดพิษได้ยินว่ามีทหารได้รับบาดเจ็บอยู่นอกแนวตั้งรับซึ่งกลับเข้ามาไม่ได้พิษได้หยิบจดหมายฉบับหนึ่งขึ้นมาและฝากให้กับแคปเปอร์และขอร้องให้แคปเปอร์นะครับเอาไปส่งให้เขาทีถ้าเกิดว่าเขากลับมาไม่ได้ซึ่งแคปเปอร์ก็บอกว่าเขาจะถือรอจนกว่าพิษจะกลับมาพิษได้ลงมาช่วยเอาไว้ได้หลายชีวิตช่วยอพยพผู้บาดเจ็บต่อสู้เคียงข้างกับคนที่เขาไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำกระสุนได้สาดเข้ามาใส่ทุกทิศทางและสุดท้ายพิษเขาก็ไม่รอด ตอนนี้ญี่ปุ่นก็ไม่มีเสบียงและน้ำมา 5 วันแล้วครับ และก็ยังคงหลบกันอยู่ในถ้ำช่วงว่างพระเอกก็ได้มานั่งเขียนจดหมาย ถึงรู้ว่าส่งไปไม่ถึง แต่แค่ได้เขียนออกมาก็สบายใจครับเหล่าทหารที่เหลือก็ได้แต่ขุดหนอนเพื่อกินประทังชีวิต พระเอกเขาก็ได้ถูกสั่งให้ไปขุดหนอนให้กับนายพลพอเอามาให้นะครับนายพลเขาก็ได้พูดกับพระเอกถามถึงความเป็นอยู่ พระเอกเขาก็บอกกับนายพลนะครับว่าเขามีภรรยาและลูกสาวหนึ่งคนที่เพิ่งคลอด แต่เขาก็ยังไม่เคยเห็นหน้าเหมือนกัน พอพูดถึงลูกพระเอกเขาก็ถึงกับร้องไห้ออกมาครับนายพลเขาก็เข้าใจพระเอกนะครับเพราะเขาก็มีครอบครัวเหมือนกันตอนนี้เสบียงอาหารและอาวุธก็ไม่มีเหลือ พวกเขาอยู่แบบนี้ก็คงไม่รอด นายพลเลยสั่งให้ทุกคนเตรียมตัวนะครับเพื่อที่จะออกไปบุก แต่ก่อนที่จะออกไป นายพลก็ได้สั่งให้พระเอกอยู่ที่นี่เพื่อทำลายเอกสารทิ้งให้เขาหน่อย นายพลได้พูดว่าทุกอย่างต้องมีครั้งที่3และก็เดินออกไป นายพลได้ให้พระเอกทำลายเอกสารอยู่ที่นี่เพื่อที่จะได้ไม่ต้องออกไปรบจะได้มีโอกาสรอดกลับไปหาลูกสาวของเขานั่นเองนายพลได้นำทหารทุกคนออกไปสู้ พวกเขาสู้ตามยถากรรมครับ อาวุธกระสุนแทบไม่มีเหลือ เหล่าทหารญี่ปุ่นที่วิ่งออกไปใส่พวกทหารอเมริกา ก็เหมือนวิ่งเข้าไปหาลูกกระสุนครับ นายพลก็โดนระเบิดบาดเจ็บอีก ผู้ช่วยพยายามลากนายพลออกมาจากสนามรบ ส่วนทางด้านพระเอกเขาก็กำลังเผาทำลายเอกสาร และได้นำจดหมายของทุกคนมารวมใส่ถุงผ้า และก็ได้ขุดดินฝังเอาไว้ ตัดกลับมาที่นายพลอีกครั้งนะครับ เขาได้บอกกับผู้ช่วยเขาว่าไม่ต้องช่วยเขาแล้ว และขอให้ใช้ดาบปลิดชีพเขาที แต่ก็ยังไม่ได้ทำเลยครับ ผู้ช่วยของนายพลก็โดนยิงทิ้งซะก่อน แต่สักพักนะครับพระเอกก็ได้ออกมาจากถ้ำและมาเจอกับนายพลพอดี ซึ่งนายพลก็ยังไม่ตายนะครับ นายพลได้ขอให้พระเอกช่วยฝังศพเขาที พอพูดเสร็จนายพลก็ได้หยิบปืนขึ้นมาปลิดชีพตัวเอง พระเอกเขาก็ได้ทำตามคำขอของนายพลนะครับ ฝังร่างของนายพลเอาไว้บนพื้นแผ่นดินของญี่ปุ่น หลังจากที่เขาฝังศพนายพลเสร็จกลุ่มทหารอเมริกาก็ได้มาเจอเขา แต่พวกทหารนะครับเห็นว่าพระเอกมีแค่พลั่วอันเดียวที่พยายามเอามาสู้ พวกทหารก็เลยไม่ได้ทำอะไรพระเอก สุดท้ายสงครามก็จบ อเมริกาเป็นฝ่ายชนะ ส่วนพระเอกเขาก็ถูกทหารอเมริกาช่วยเอาไว้ น่าจะเป็นทหารญี่ปุ่นเพียงคนเดียวนะครับที่เหลือรอด ส่วนผู้การอิโต้ก็ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่านะครับหลังจากที่ถูกจับ หรือไม่ก็อาจจะปลิดชีพตัวเองไปแล้ว และวันที่ 5 ผู้บัญชาการเรือร่วมพลเรือตรีคุชดะได้ขึ้นมาที่เรือรบยามาโตเพื่อนำคำสั่งขององค์จักรพรรดิมาแจ้งให้ทุกคนทราบ โดยให้กองทัพเรือที่ 2 และเรือยามาโตบุกเข้าโจมตีที่ท่าเรือโอกินาวาและโจมตีกองเรือขนเสบียงของฝ่ายศัตรูหลังจากสำเร็จค่อยไปขึ้นฝั่งที่คาเดนะและให้ลูกเรือที่เหลือนะครับเข้าร่วมกับหน่วยแนวป้องกันเกาะโจมตีศัตรูต่อไป นายพลอิโตะก็ถามนะครับว่ามีเครื่องบินคุ้มกันให้เขากี่ลำแต่คำตอบที่ได้ก็คือไม่มีให้สักลำครับมันเป็นแผนการที่แย่มากและไม่มีโอกาสที่จะชนะเลย และคืนนั้นก็มีทหารบางส่วนนะครับที่เขาไม่พอใจกับคำสั่งนี้เพราะไม่มีเครื่องบินคุ้มกันแถมน้ำมันขากลับก็มีอีกด้วยเหมือนชีวิตพวกเขาไม่มีค่ากันเลยเหล่าทหารคิดว่ามันเป็นการพลีชีพที่ไร้ความหมายมากแต่วันที่ 7 เมษายนนะครับเครื่องบินลาดตระเวนของฝ่ายศัตรูก็ได้ตรวจพบกองเรือของพวกเขาและพวกเขาก็ไม่สามารถสอยเครื่องบินลาดตระเวนได้พวกเขาจึงไม่จำเป็นที่ต้องปกปิดเส้นทางอีกต่อไปและมุ่งหน้าไปที่โอกินาวาเต็มกำลังหน่วยเสบียงบนเรือก็ได้รีบมาแจกจ่ายข้าวให้กับเหล่าทหารพวกเขาต้องกินให้อิ่มนะครับก่อนที่จะมีการปะทะครั้งใหญ่ที่สุด หลังจากที่เหล่าทหารกินข้าวเสร็จยังไม่นานเครื่องบินทิ้งระเบิดของฝ่ายศัตรูมากกว่า 40 ลำก็ได้บินมุ่งหน้าไปยังกองเรือของพวกเขาหน่วยปืนใหญ่และหน่วยต่อต้านอากาศยานก็ได้ช่วยกันระดมยิงเครื่องบินของฝ่ายศัตรู ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่แต่เนื่องจากพวกเขานะครับไม่มีเครื่องบินคอยบินคุ้มกันอยู่ด้านบนเครื่องบินของฝ่ายศัตรูก็มีเยอะปืนต่อต้านอากาศยานก็ไม่สามารถต้านไว้ไหวเรือรบยามาโตถึงจะเป็นเรือที่ทรงพลังและใหญ่ที่สุดโดนกระหน่ำยิงทั้งระเบิดและตอร์ปิโดอย่างหนักก็ไม่ไหวเช่นกันส่วนทางด้านป้อมปืนที่คามิโอะอยู่ตอนนี้ทหารก็โดนยิงตายเรียบเหลือเพียงคามิโอะนะครับและเขาก็ยังสู้ไม่ถอยในเวลาเดียวกันคารากิที่อยู่ป้อมปืนด้านล่างก็โดนยิงและเขาก็ไม่รอดอุชิดะและก็โมริวากินะครับที่เห็นก็ต่างเสียใจที่เพื่อนสนิทของเขาต้องมาตายแต่พวกเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ขนกระสุนที่เหลือนะครับขึ้นไปยังป้อมปืน4ป้อมปืนที่คามิโอะประจำการอยู่นั่นแหละครับทั้ง3ก็ได้ช่วยกันกระหน่ำยิงใส่เครื่องบินของฝ่ายศัตรูแต่ก็ไม่ไหวครับจ่าอุชิดะกับจ่าโมริวากิก็โดนยิงบาดเจ็บ ตอนนี้เรือยามาโตะก็โดนถล่มทั้งระเบิดและตอร์ปิโดน้ำเริ่มทะลักเข้าลำเรือและก็เอียงไปกว่าครึ่งลำนายพลอิโตะเห็นว่าเรือคงต้านเอาไว้ไม่ไหวแล้วเขาจึงได้มีคำสั่งให้ทุกคนสละเรือส่วนเขาหลังจากที่สั่งเสร็จก็ได้เดินออกไปจากห้องบังคับการและก็ออกไปตายเพราะก็เหล่าทหารที่เสียสละทุกคน
และเพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดไลค์ก็ต้องขอลากันไปก่อน
ส่วนวันนี้กดแชร์กดคอมเมนต์
แล้วเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า
และใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ก็อย่าลืมกดติดตามทั้งช่องทาง YouTube และก็ Facebook กันด้วย